แฟนมีมือที่3แก้อย่างไรนะคะ วันนี้มาเอาเคล็ดลับกับครูพอลล่าไปอีกนะคะ การที่แฟนของคุณนะคะ ไปมีกิ๊ก มีชู้นะคะ มีมือที่3นะคะ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสามารถเป็นไปได้ทั้งคู่เลยนะคะ ทุกคนไม่เว้นนะคะ ไม่เว้นแม้กระทั่งผู้หญิงผู้ชาย เกย์หรือว่ากระเทย <laughs> เพศที่3ขออภัยถ้าพูดจาไม่เพราะนะคะต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะก็คือเป็นไปได้หมดทุกเพศเป็นไปได้หมดทุกคู่รักเลยนะคะ วิธีแก้ก็คือนะคะ คุณไม่ต้องไปแก้เขานะคะ คุณไม่ต้องไปแก้แฟนของคุณ คุณไม่ต้องไปแก้มือที่3ไม่ต้องตามไปด่า ไม่ต้องตามไป ด่าลงโซเชียลหรือว่าไปโพสต์ลงโซเชียลหรือว่าไปแก้ที่แฟนของคุณ สิ่งที่ดีที่สุดคือคุณกลับมาแก้ที่ตัวของคุณเองนะคะนะคะ คุณมาวิเคราะห์ก่อนว่าคุณไม่ดีตรงไหนนะคะ คุณไม่ perfect ตรงไหน ตอนนี้คุณไม่สวยอยู่หรือเปล่า ตอนนี้คุณมีกลิ่นตัวอยู่หรือเปล่า ตอนนี้คุณ อ้วนเป็นหมีหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ให้กลับมาแก้ที่ตัวเองนะคะ กลับมาแก้ที่ตัวเองและมั่นใจในตัวเอง เพิ่มความสวย เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ และทีนี้คุณหันมาสนใจตัวเองเมื่อคุณดูดีขึ้นนะคะ แฟนคุณก็จะหันมาสนใจคุณ หันมาดูแลคุณนะคะ เขาไม่เปลี่ยนไปแน่นอนถ้าคุณไม่เปลี่ยนนะคะ แต่ถ้าเมื่อใดคุณเปลี่ยนตัวเองนะคะ คุณเปลี่ยนตัวเองปล่อยให้ตัวเองเลอะเทอะเลิมเซิมอ้วนเป็นหมีนะคะ หน้าตาดูไม่ได้ทรงผมเซอะกระเซิงอย่างนี้นะคะ ไม่มีใครเขาอยากอยู่กับคุณหรอกนะคะ อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่จะมัดใจผู้ชายหรือผู้หญิงหรือคู่ของคุณให้อยู่กับคุณก็คือ คุณต้องสามารถที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ เรียนรู้ตัวเองให้เพิ่มมาก ขึ้นนะคะ พัฒนาความรู้เกี่ยวกับ โลกที่มันหมุนขึ้นทุกวันหมุนขึ้นทุกวันมันมีอะไรที่พัฒนาได้คุณต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง นี่คือเคล็ดลับขั้นสุดยอดเลยนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนเขาไม่ต้องไปเปลี่ยนมือที่3เปลี่ยนที่ตัวของคุณก็พอนะคะด้วยรักครูพอลล่าจ้า